มีลุ้นแหละงานนี้ ดูครับใส่ในเชิงดันขึ้นแล้ว นี่ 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 นั่น ดันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ นะ โอ้ วันนี้เขาเฉยวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาสรุปผลงานครับ ตุ่ม 10 หลังครับนี่ สวัสดีครับผม สวัสดียามสายๆครับ นี่ก็ มายามตุ่มดักปลาไหลคือเก่าครับ ใส่ไว้ว่านี่ 10 หลัง เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ ซ้ำหมายเก่าจากคลิปที่แล้วแหละ คลิปที่แล้วหมานครับ ได้ไปโล 1 กิโล 4 ขีด ปลาไหลใหญ่ครับ คลิปนี้ก็เลย เอาตุ่มมา 10 หลัง แล้วก็หอยเชอรี่มันหาง่ายครับ ก็เลยเอามาใส่หลายหลังหน่อย เดี๋ยวไปลุ้นหลังแรกครับ แบตก็ใกล้จะหมดครับ ไม่รู้จะถ่ายครบ 10 หลังไหม ถ้าถ่ายไม่ครบยังไงก็เดี๋ยวไปสรุปให้ดูกับบาทนะครับเนาะ เดี๋ยวพยายามจะถ่ายให้ครบครับ เดี๋ยวจะไปแบบไวๆเลย เดี๋ยวแบตจะหมดก่อนครับผม มาดูหลังแรกครับ ตรงนี้ไม่เคยใส่จักทีหรอกตรงนี้ เพิ่งมาลองดูครับ มีตัวหรือเปล่า อุ้ย แต่ว่าพี่น้อง มีลุ้นแหละงานนี้ ดูครับ ใส่ในเชิงดันขึ้นแล้ว นี่ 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 นั่น ดันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ นะ นะ เอา ตัวใหญ่ไหม ดูที จวด อู้ อู้ จักตัวนี่ สามตัวพี่น้อง โอ้ ตัวยังใหญ่ อู้ เป็นโลไปแล้ววะนี่ สามตัวนี่ ว้าย หลังแรกเปิดฉากมาก็เบ้า ดูดู โอ้ คักครับตรงนี้ ไม่เคยใส่จักที คักจริงๆ ดูดู เอ้ย ใส่ใหญ่ๆเลย สามแต้มครับ หมานครับ หมาน ไป ลุ้นต่อครับ มาลุ้นหลังที่สองครับ หลังแรก โห ต้องบอกว่าโคตรหมานเลย หลังที่สอง ใส่ในดันไหม โอ้ ไม่ดัน มีตัวไหมนะ โอ้ มีครับ มีกระจอนน้อยมาแต้มหนึ่ง แล้วเราฟักคูณแล้วครับนะ โอเค มาลุ้นหลังที่สามครับ หลังที่สาม โอ้ ใส่ในก็เห็นดัน หมานไหมนะเว้ย อ่ะ เงียบจ้อย หลังที่สามเหี่ยวครับ ไป ลุ้นต่อ มาลุ้นหลังที่สี่ครับ หลังที่สี่มีตัวไหม ใส่ในให้มันดันขึ้นนอ โอ้ หลังที่สี่เหี่ยวครับ ไปลุ้นต่อครับ มานำมาลุ้นหลังที่ห้าครับ ทางก็ชันหน่อยแหละ หลังที่ห้า นึกว่าจะน้ำจะท่วม โอ้ มีตัวไหม สวดสวดไหมเนาะ เออ เห็นมีตัว หมายังสวยอะ หน้ามีเต็มแท่หน้า มีแต่ปูหนึ่งตัว ไป ชมต่อครับ นำมาลุ้นหลังที่หกครับ หลังที่หกเป็นหญ้า หญ้าอะไรด้วย โอ้ รอยรังนก หลังที่หก มีตัวเขาไหมเนาะ หลังที่หก โอ้ ใส่ในเงียบจ่อย มีตัวไหมนะ หนักไหม โอ้ มีครับพี่น้อง สองแต้ม สองแต้ม ไหน หลังที่หกหมานมาสองแต้มครับ ย้อนแสง นี่ ใส่สวยตัวหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ละลาวฟักคูณตัวหนึ่งครับนะ โอเค ดีมากครับแบบนี้ ไปลุ้นต่อครับ มาลุ้นหลังที่เจ็ดครับ หลังที่เจ็ด มีตัวไหมหลังที่เจ็ด ใส่ไปตามลำห้วยครับ นี่ใส่ใน เดี๋ยว จักจะมีตัวไหม โอ้ มีไปแต้มหนึ่งครับ ปลาไหลน้อย ปูสองตัว ถูกอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาชมหลังที่แปดครับ หลังที่แปด ใส่ทุกทีไม่เคยได้จักทีเลยตรงนี้ ไม่รู้มันไม่มีปลาไหลหรือว่ายังไง หรือมันไม่เข้า <laughs> ใส่หลายทีเลยตรงนี้พี่น้อง แต่ว่ามันไม่เข้า ทำเลก็ยังคือ มาดูวันนี้ที เข้าไหม โอ้ วันนี้เข้า
พี่นายลูกปลา
เข้าเฉยวันนี้
นายเจอลูกปลา
อ๋อ ลูกปลาทำไงมันได้
ทำได้เนาะ
ลงไปจับอะ ใส่สวยด้วยครับ อ๋อ วันนี้เข้าเฉย ทุกทีมาใส่นี่ไม่เข้าเลยครับตรงนี้ วันนี้ โอ้ ใส่สวยครับนี่ ใหญ่กว่าฟักคูณเลยครับ สวยสวยสวย ไป เหลือสองหลังสุดท้ายครับผม มาลุ้นต่อครับ ไป
ไม่ได้แม่
มา เดี๋ยวมาลุ้นหลังที่เก้าครับ หลังที่เก้า หลังที่เก้า คลิปที่แล้วนี่ ใส่ไปตรงนั้น โอ้ตัวยังใหญ่เลยคลิปที่แล้ว มาดูคลิปนี้
ใหญ่เกินบรรยายเลยเหรอพี่นาย
สุดสวดไหม
พี่ได้รู้เลย
มาดูดิ โอ้ย เงียบจอย <laughs> โอ้ย งานแดงแรงฤทธิ์ไม่ทำงานวันนี้
พี่นาย
เงียบกริบ เอาเดี๋ยวถือ
รู้เลยนี่หน่อย
ไหนรอยตีนงัว ไป
ไปกินงู
หรือหลังสุดท้ายครับ มารุ่นหลังสุดท้ายครับ หลังนี้เป็นหลังยาวเพราะว่าน้ำมันลึก น้ำค่อนข้างที่จะลึกครับเลยใส่ไปหลังยาวตรงนี้ มีตัวไหมนะเว้ย ใส่น้ำลึกนี่
เสียงมา ใจไม่เลย
จวดจวดไหม
พี่นายหนูตกใจเสียงป่า
โอ้ แห้ว อ่ะ เดี๋ยวมาสรุปผลงานครับ ตุ่ม10หลังครับนี่ ก็ได้ปลาไหลมา ถืออยู่ครับนี่ ประมาณโล6ถึงโล7ประมาณนี้แหละ คลิปที่แล้วนั้นได้ กิโล5ครับหักถุงดำออกไปขีดหนึ่งเหลือโล4อันนี้น่าจะมันโล6โล7ได้ครับ โล6แหละนี่ ดูครับ10หลัง
แล้วปูมันเกาะ
ตัวงามๆครับ ก็ถือว่าโอเคครับผ่านครับ สวยเลยนี่ตัวใหญ่เลย ครับ อ่ะ ยังไงคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม หาอยู่หากินทางไหนถ่ายดูไหมครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วจะถ่ายคลิปแล้วจะไปถ่าย ตอนชั่งให้ดูครับว่ามันจะโล6โล7ไหม แต่ว่าประมาณโล6แล้วนี่คิดว่า ครับ แล้วถ่ายคลิปจะไปชั่งให้ดูครับผม ไปกลับบ้านครับเจอกันคลิปหน้าครับผม มา
โคตรใหญ่
ถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวลองชั่งดู
นี่
จะถึงโล6โล7ไหม
นี่น้อง เอา แม่นี่ได้ตัวใหญ่
ถึงไหม
อยู่ไหนมันไม่ถึงโลมันจะอยู่นี่
โล5ขีดครับหักอันนี้ออกเหลือโล4ขีดเท่าหวานครับ ไม่ถึงโล6โล7อย่างที่ว่าครับ
เอาไปหาหอยตรงไหนได้ตั้งเยอะตั้งแยะ
นี่ครับ สรุปแล้วโล5ขีดหักถุงดำออกก็เหลือโล4ขีดครับผม
เอา
มัวแต่เก็บหอยมาด้วย
อ้วนไหมเนี่ย
เจอกันคลิปหน้าครับผม